It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
วัน่นี้นะคะมาพบกับน้องเจ้ยค่ะแล้วก็
แล้วก็น้องอิงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ทุกคนคะได้ยินเสียง
อ๋อ ได้ยินค่ะนี่นะคะเสียงไก่ค่ะ
เสียงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ฟาร์มไก่ของโรงเรียนวัดสระแก้ว
ใช่
รุ่งโรจนธนกุลอุปถัมภ์ค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนก็จะพาทุกคนไปดูผลผลิตของไก่ แล้วก็วิธีการเลี้ยงไก่นะคะ
ใช
แล้วก็การเอาไข่ออกไปจำหน่ายให้กับทางชุมชน
่
แล้วก็ให้โรงเรียนนะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะไปดูวิธีการเลี้ยงไก่แล้วก็ขั้นตอนการดำเนินการของฟาร์มไก่ที่นี่แบบเบื้องต้นค่ะว่าเป็นยังไง
แล้วก็จะพาทุกคนไปดู ใช่ค่ะการบริหาร
ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราก็ไปลุยกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
มาค่ะวันนี้นะคะหนูก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมโรงเรือนไก่กันค่ะ เข้าไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ไปเลยค่ะ
ก็จะไปทำความรู้จักกับป้าแหม่มนะคะ ผู้ดูแลโรงไก่โรงนี้นะคะ ก็คือโรงไก่โรงที่หนึ่งสวัสดีค่ะป้าแหม่
สวัสดีค่ะ
ม ไก่โรงนี้มีทั้งหมดกี่ตัวคะ
ประมาณหนึ่งหมื่นเก้าพันตัวค่ะ
โอ้โหหนึ่งหมื่นเก้าพันตัวนะคะ แล้วก็ไข่ที่เราเห็นเนี่ยเป็นไข่สำหรับวันนี้เท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะวันนี้วันเดียวค่ะ
โอ้โห นุ่นยาวไปยันข้างหลังเลยนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นไก่สำหรับวันนี้เท่านั้นนะคะ ก็ได้ได้ทั้งหมดประมาณกี่ฟอง
มันห้าร้อยถาดห้าร้อยถาดประมาณ ถาดหนึ่งมันสามสิบห้าร้อยถาดอะประมาณห้าร้อยถาด
โอ้โห เอาห้าร้อยนะคะคูณสามสิบก็ประมาณ
อ่า
หมื่นห้า
หมื่นห้าค่ะ ก็ได้ประมาณหมื่นห้าฟองนะคะสำหรับวันนี้เท่านั้นนะคะ นี่ก็ โอ้โห แล้วก็จะเห็นน้องๆไก่นะคะ เยอะแยะมากทุกคนเดินตามเข้ามาดูได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะทุกคน ไก่เยอะมาก แล้วก็น้องๆก็จะส่งเสียงอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
เข้าไปนั่งกินก่อนเริ่ม
จะนั่งเย็น เย็นใช่ไหมใช่เพราะว่าก็จะมีน้ำนะคะที่คอยให้ความเย็นสำหรับน้องๆน้องๆก็จะไม่รู้สึกร้อนเลยถ้าอยู่ในโรงไก่โรงนี้นะคะ
แค่นี้เอง
ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไป เดินชมนะคะว่าไก่โรงที่หนึ่งเนี่ยเยอะมากขนาดไหนค่ะ
นี่นะคะก็คือไก่ของโรงนี้นะคะ ก็มีไก่เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ในโรงนี้ก็มีความเย็นด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีน้ำที่ให้ความเย็นกับน้ นะคะน้องๆก็จะไม่ร้อนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูไก่บนห้องนี้นะคะ ว่าเยอะขนาดไหนไปกันเลยค่ะ
เป็นกระบวนการนี่นะคะ ก็จะเป็นกระบวนการการเก็บไข่นะคะ เพื่อไปออกไปจำหน่ายต่อนะคะนี่ก็จะเป็นพนักงานเพิ่งเก็บสดๆเลยนะคะ
ใช่ พนักงานก็จะขนไข่ออกไป
เมื่อกี้ที่เราได้สัมภาษณ์ป้าแหม่มไปแล้วนะคะ ป้าแหม่มก็นั่งคัดไข่นะคะ ใส่แผงก็เสร็จแล้วก็จะมีพนักงานนะคะนำออกไปจำหน่ายค่ะก็จะเป็นไข่สดๆใหม่ๆต่อวันต่อวันเลยค่ะ
จำหน่าย ใช่
นี่นะคะ ทุกคนเห็นข้างหลังไหมคะ วันนี้นะคะ ก็พามาดูอีกหนึ่งอย่างนะคะนั่นก็คือภูเขานั่นเอง
ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ
อันนี้ก็คือที่เก็บไบโอแก๊สนะคะ
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ ข้างหลังที่ทุกคนเห็นนะคะ เรียกว่าไบโอแก๊สค่ะ
ใช่
ก็มาจากท่อนี้เลยค่ะ ก็คือการที่นำมูลไก่นะคะ
ใช่ คุณไก่
ดูดเข้าไปแล้วก็ไปทำเป็นพลังงานนะคะ
เป็น
ไบโอแก๊สนั่นเอง
ใช่
นี่ตัวเล็กนะเนี่ย ปิงอ่ะธรรมดาตัวตีโป้อะ
อ๋อมีปิงด้วยทุก
อืม
อ่านี่นะคะที่ทุกคนเห็นนะคะ เรียกว่ามูลไก่ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการดูแลของระบบไบโอแก๊สค่ะ
ใช่
ทุกคนเห็นไหมคะ อ่า ทุกคนได้เห็นไปแล้วนะคะ ว่านั่นคือมูลไก่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปทำเป็นระบบที่ทุกคนเห็นนะคะ
ไบ
ก็คือเขาเรียกว่าไบโอแก๊สนะคะก็นำไปเป็นขั้นตอนสู่การทำเชื้อเพลิงค่ะ
ไบโอแก๊สค่ะ ใช่
ก็ช่วยลดต้นทุนในการของเรื่องการใช้ระบบ
ใช่
ไฟฟ้าค่ะ
จากเดิม
ก็ลดต้นทุนไปเยอะเลยค่ะ
เยอะมากค่ะ
เพราะว่าปกตินะคะ ต้นทุนก็
ประมาณหนึ่งแสนเจ็ด
อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ต่อเดือนค่ะ แต่พอใช้เป็นระบบไบโอแก๊สเนี่ย
ใช่
ก็ลดต้นทุนเหลือเดือนละ
ห้าหมื่น
ประมาณ ห้าหมื่นค่ะไม่เกินห้าหมื่น
ไม่เกินห้าหมื่นใช่
ด้วยอย่างที่คุณลุงบอกไว้ค่ะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในขั้นตอนของฟาร์มไก่ของโรงเรียนวัดสระแก้วรุ่งโรจนธนกุลอุปถัมภ์ค่ะ
ใช่ ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะพาทุกคนไปดูเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ ที่ใช้จากไบโอแก๊สนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือเครื่องปั่นไฟนะคะ ที่ใช้พลังงานจากไบโอแก๊สนะ
ใช่แล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟ นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการหยุดปั่นก่อนค่ะ เพราะว่า เครื่องเนี่ยไม่สามารถที่จะทำการปั่นไฟได้ทั้งวันทั้งคืนนะคะ เพราะว่า ก็จะต้องพักเครื่องบ้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราถ้าเกิดการปั่นปั่นเครื่องหรือว่าปั่นไฟเนี่ยก็จะทำให้เราไม่สามารถพูดได้เพราะว่าถ้าปั่นเครื่องเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีเสียงที่ค่อนข้างดังมากนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องขนาดใหญ่เพราะว่า มีขนาด แปด สูบค่ะ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เป็น หก สูบนะคะ ก็ได้ขยายเป็น แปด สูบก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น เพราะว่ามีการทำงานที่ค่อนข้างอย่างหนัก เพราะว่าดูจาก ทั้งฟาร์มไก่นะคะมีทั้งสามฟาร์มแล้วก็ไก่เนี่ยมี ปริมาณที่ปริมาณที่เยอะมากประมาณ ห้าหมื่นตัวนะคะ เราก็เลยได้ขยายโดยใช้เครื่องปั่นไฟเนี่ยแปดสูบค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่พลอยนะคะผู้จัดการโรงไก่เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพี่พลอยแล้วก็เดี๋ยวให้พี่พลอยนะคะอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอน แล้วก็โรงไก่ว่ามีกี่โรงแล้วก็ทำยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วยให้ให้พี่พลอยนะคะช่วยอธิบายเกี่ยวกับโรงไก่ว่ามีกี่โรงแล้วก็มีลักษณะการเก็บการจำหน่ายยังไง
ค่ะโรงไก่ของเรานะคะ ตอนนี้มีสามโรงเรือน
ค่ะ
ใช่หนึ่งโรงเรือนเนี่ยจะมีหนึ่งหมื่นแปดพันตัว ก็รวมสามโรงเรือนก็จะตกอยู่ที่ห้าหมื่นตัว
โอ้
ค่ะ
ห้า
ไก่ของเราเนี่ยนะคะ จะส่งทาง ซี พี ค่ะ ซี พี จะเป็นคนมารับ ส่วนกระบวนการก็จะเป็นเช้าเนี่ยคนงานก็จะให้อาหาร แล้วก็สายเนี่ยก็จะเก็บไข่ปกติ แล้วก็พอช่วงบ่ายก็เป็นการทำความสะอาดโรงเรือน
นี่ก็เป็นความรู้นะคะให้กับ บุคคลอื่นๆนะคะ ที่อยากทำความรู้จักเกี่ยวกับฟาร์มไก่ของโรงเรียนวัดสระแก้วนะคะ วันนี้เราก็ได้พาทุกท่านนะคะ ไปเดินดูรอบๆในโรงเรือนนะคะ ไก่ว่ามีเยอะมากขนาดไหน แล้วก็ให้พี่พลอยนะคะ ได้ให้ความรู้
ค่ะวันนี้นะคะจะมีการจับไก่นะคะ คือไก่อายุเนี่ยมันก็ได้กำหนด เจ็ดสิบห้า สัปดาห์แล้วคือปลดระวางแล้ว เดี๋ยววันนี้น้องๆมาจับไก่ด้วยกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไป ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปช่วยกันนะคะ ช่วยพี่พลอยนะคะจับไก่ค่ะ
ค่ะ
และเมื่อสักครู่นะคะที่พี่พลอยได้บอกไปนะคะ ว่าวันนี้จะมีการจับไก่นะคะ ก็เดี๋ยวเราสองคนนะคะก็จะร่วมในการจับไก่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะเป็นรถค่ะ
ใช่รถคันเล็กนะ
แต่ว่าเป็นรถคันเล็กเพราะว่าปกติในการจับไก่แต่ละครั้งเนี่ยก็จะเป็นรถหกล้อแล้วก็สิบล้อค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ก็จะเป็นรถ อัพนะคะ ก็จะเป็นคันเดียวค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มจับไก่กันเลยค่ะ และนี่นะคะก็ก่อนที่เราจะไปจับไก่นะคะ ก็จะต้องใส่ถุงมือนะคะ เพื่อกันน้องไก่ที่จะต้องข่วนเรานะคะ ไม่ว่าจะข่วนที่มือ หรือว่าอะไรก็ตามก็ใส่ถุงมือนะคะ เป็นการป้องกันไว้ก่อน ค่ะ เดี๋ยวเชิญทุกคนนะคะ
ไปจับไก่กันเลย
ไปจับไก่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนร่วมการจับไก่ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเพื่อนๆจากโรงเรียนวัดสระแก้ว รุ่งโรจนกุลอุปถัมภ์นั่นเองถ้าเราไปจับไก่กันเลยค่ะ
ใช่ค่ะไปเลยค่ะ
ครั้งนี้นะคะก็สี่ตัวนะคะ เราก็จะนำน้องไก่นะคะ ไปใส่กรงนะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ เอาไปชั่งเสร็จแล้วก็ถึงจะขึ้นรถได้ค่ะ แต่ตอนนี้ขอตัวนำน้องไก่ไปใส่กรงก่อนเพราะว่าหนักมากเลยนะคะ
เด็กปั้นเด็กปั้น
ก็ให้อาหารน้องๆให้น้ำแล้วก็ให้อาหารนะคะ ก็จะอยู่ดีกินดีนะคะ ก็ไม่ได้ขาดสารอาหารแต่อย่างใดก็จะสามารถดูได้จาก ไข่ที่น้องนะคะออกมาก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ถือว่า ดีมากค่ะ แล้วก็ไข่ก็มาตรฐานเลยไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเครื่องที่เอาไว้สำหรับให้อาหารน้องไก่นะคะ ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะก็จะมีท่อต่อมาแล้วก็อาหารเนี่ย ก็ จะอยู่ในรางอันนี้นะคะ ก็จะลง แล้วก็รถคันนี้นะคะก็จะเคลื่อน เคลื่อนไปเรื่อยๆนะคะแล้วอาหารก็จะไหลตาม ทางไป ยาวไปเลย นี่ก็จะเป็นระบบการทำงานนะคะก็จะเป็นกันเองค่ะ จะเป็นเสียงดังนิดนึงใช่ทุกคนก็จะเป็น ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นการสาธิตตัวอย่างในการให้อาหาร นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะก็จะไหลแบบนี้แล้วรถก็จะ เข็นไปแล้วก็ ยาวไปยันข้างหลังเลยค่ะนี่ก็คือการให้อาหาร
ไอ้หนูถอยสิ
ไก่ และนี่นะคะก็ เสร็จสิ้นเป็นการ จับไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ดูจากสภาพนะคะก็เหน็ดเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็น้องไก่ก็
ใช่ แล้วขี้ไก่ด้วย
ขึ้นสู่รถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็ถือว่า
สนุก
สนุกค่ะสนุกมากเดินไกลมากทุกคนก็ดูนะคะ
เจ็บมือ
เราเดินเนี่ยตั้งแต่ข้างหน้าไปยันหลัง
ใช
เราก็ต้องเดินกลับมานะคะกว่าจะได้ไก่ทีละสองถึงสี่ตัวที่เราหิ้วนะคะแล้วก็นี่มีหลักฐานนะคะว่าเรา
่ ใช่ ขี้ไก่
จับไก่จริงก็คือมีขี้ไก่ และนี่นะคะก็เป็นขั้นตอนแล้วก็วิธีการเลี้ยงไก่การจับไก่นะคะวันนี้ก็เป็น
ใช่
เขาเรียกว่า ขั้นตอนพื้นฐานนะคะเราก็ไม่ได้เจาะลึกหรือว่าลงรายละเอียดมากนักอันนี้ก็เป็นพื้นฐานคร่าวๆนะคะที่เราสามารถแล้วก็ให้ความรู้กับทุกคนได้นะคะก็วันนี้นะคะเราก็ได้หลายสิ่งหลายอย่างมากสิ่งแรกที่เราได้นะคะก็คือการออกกำลังกายค่ะเพราะว่าการเดินจับไก่เนี่ยมันเหนื่อยมากค่ะทุกคนเพราะว่า
ใช่ ใช่ ออกกำลังกาย เดิน ใช่
ดูจาก โรงไก่แต่ละโรงค่ะมันจะมีความยาวค่ะเราต้องเดินตั้งแต่หัว
มันยาวมาก
ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเมตรค่ะก็คือเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับ
ไกลมาก เราต้องเดินหลายรอบ
แล้วก็ครั้งนี้ที่เรามาจับเนี่ยก็อาจจะมีน้องๆมาช่วยในโรงเรียนเนี่ย่น้อยเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ปิดเทอมอยู่ค่ะตอนนี้ก็เลยมีเด็กมาช่วยประมาณสัก
ใช เธอ
ยี่สิบคนได้ค่ะก็เลยทำให้ต้องเดินหลายรอบหน่อยแต่ว่าปกติเวลาจับไก่เนี่ยก็ ถ้าเปิดเทอมเนี่ยมันก็จะไม่ได้เดินมากขนาดนี้เพราะว่าก็จะมีเด็กๆที่ค่อนข้างเยอะกว่านี้ค่ะก็ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมก็เลยเด็กดูน้อยเราก็เลยเดินกันเยอะแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะก็ได้ทักษะในการคิดเลขด้วยเพราะว่า
คิดเลข นับไก่ใส่กรง
ใช่เอาไก่ใส่กรงเนี่ยมันใส่ได้ทีละเก้าตัวนะคะก็คือห้ามมั่วห้ามผิดก็คือต้องนับให้ถูกแล้วก็
ใช่
ต้องมีความรวดเร็วค่ะ เพราะว่าเด็กๆก็มาต่อแถวในการจับไก่มาเนี่ย
ใช่
ก็ต้องรีบใส่กรงใส่กรงใส่กรงแล้วก็จะมีทักษะในการนับเลขอีก จากข้างหลังเดินมานะคะ ก็จับไก่เสร็จแล้วเนี่ยทางฟาร์มไก่ของโรงเรียนวัดสระแก้วเนี่ยก็จะมีทั้งขนมมีน้ำให้เด็กๆกินนะคะเด็กๆก็จะไม่เหนื่อยเพราะว่า
ใช่ ใช่ อิ่มด้วย
ก็วิ่งอิ่มด้วยแล้วก็วิ่งเล่นกันในโรงไก่ด้วยนะคะ ยิ่งเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยวันนี้ก็วิ่งเล่นกันตลอดทางเลยนะคะ ก็ดูจากข้างหลังได้ คนก็จะมีความสุขในการมาจับไก่จับไก่ทุกครั้งนะคะ ก็จะไม่ได้มีความเครียดหรือว่าเหนื่อยอะไรมากนัก
ใช่
ดูถอดเสื้อกันเลยค่ะ ถอดเสื้อกับหอแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยฟาร์มไก่เนี่ยก็จะอยู่ติดกับหอพักหญิง แล้วก็อยู่ใกล้กับวัดสระแก้ว แล้วก็หอพักชายก็จะอยู่ใกล้เคียงกันหมดเลยนะคะ ก็ติดติดกันหมดทั้งโรงเรียนทั้งวัดทั้งหอพักนะคะ ก็จะไม่ไกลมากนักในการที่เด็กๆเนี่ยจะมาจับช่วยจับไก่ในแต่ละครั้งค่ะ
ใช่ ใช่เดินทางสะดวก
สำหรับวันนี้เราก็ได้ทั้งเรื่องการออกกำลังกายแล้วก็การคิดเลขค่ะ
ใช่ สำหรับวันนี้ก็ จบกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันถ้าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรเราก็จะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย